ครับวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์สั่งของนะครับทาง TikTok นะครับ จาก แม่ครัว ที่ขายอยู่ใน TikTok นะฮะ ตาแชมป์แม่ครัวนะครับ สั่งปลากระป๋องมา 20 กระป๋องนะครับ ในกล่องพอเราแกะมาแล้วปั๊บ จะมีครับกันกระแทกนี่ครับ 1 ชิ้น นะครับ เท่านี้ แล้วก็ ชิ้นที่2แค่นี้ครับวางบนวางล่างส่วนกระป๋องนี่ ครับ บุบนะครับนี่คือบุบ เกือบทั้งหมดนะครับเนี่ย บุบเกือบทั้งหมด ทั้งรอยกระแทกรอยบุบรอยบี้ต่างๆนะครับแล้วกล่องก็เยินมากเลยครับมาถึงนะ อันนี้เป็นชุดนี้นะครับชุดนี้ก็นี่ครับ นี่เลยตูดนะครับบี้ไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันครับนี่ก็บี้นะครับเนี่ยบี้บุบ ครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มองดูรอบๆอาจจะเห็นตูดนี่ยังไม่เท่าไหร่ครับข้างๆครับแทบจะเข้าไปถึงเนื้อกระป๋องแล้วครับเนี่ย บุบหมดนะครับอันนี้บุบหมดบุบทุกตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็บุบนะครับตูดก็บุบนะครับเนี่ย ทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วน เจ้าที่ ส่งให้นะครับก็เนี่ยนะครับ กล่องก็เงี้ยครับกล่องเงี้ยแค่นี้ครับ นี่คือ สิ่งที่ได้รับคือ1การแพ็คนะครับ2การขนส่งที่ แย่มากๆนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้เลยครับ